สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์นะคะ พี่น้องจ้า วันนี้ยายทิพย์สิพามากินบ่แม่นข้าวพี่น้องกับแกล้มเป็นกับแกล้มพี่น้องยายบ่กินข้าวมื้อนี้ มี ปูอัดพี่น้อง ปูอัดวาซาบินะคะ วาซาบิพี่น้อง ปูอัดพี่น้อง กินเป็นกับแกล้มพี่น้องมื้อนี้ ยายบ่กินข้าว ไม่กินข้าวนะคะกินเล่นๆนะคะวันนี้นะคะพี่น้อง มามาพี่น้อง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย กินปูอัดวาซาบิกับยายนะจ๊ะแล้วก็ ลูกชิ้นนายนุขาประจำยายนั่นแหละ อ่า สั่งให้เขาอ่ะอันนั่นไว้ให้พี่น้องเขาว่าสั่งเขาขายหมดก่อนพี่น้อง สั่งให้เขาไว้ เขาว่าสั่งเราขายหมดเราขายดีเจ้านี่แซ่บ ลูกชิ้นนายนุพี่น้อง ขายอยู่อ่าหน้าเซเว่นถนนอหย่างนอถนนอ่าถนนอ่า อะไรอ่ะประชาสโมสรบอกให้จังไดนี่ล่ะ หน้าหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีขอนแก่นพี่น้อง ขายอยู่หน้าเซเว่นจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง หน้าหมู่บ้านทุ่งเศรษฐี ขาประจำยาย ต้องลงไปถามก่อนเนี่ยคันสิซื้อ มีลูกชิ้นแบบนี้แบบนี้บ่อิหยังสินะพี่น้องคันบ่มีคันเราขายหมดก่อนยายก็บ่ซื้อยายก็บ่เอา เพราะว่าอันนี้มันแซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวกับยายอ๋อกิน <laughs> บ่แม่นกินข้าวพี่น้องลืม <laughs> กินปูอัดวาซาบิพี่น้อง แก้หวัด แก้หนาวพี่น้อง นี่ก็ผักอันนี้ขึ้นช่ายพี่น้อง ผักขึ้นช่ายนะคะ ก็ ต้นหอมแก้หวัดแล้วก็แครอทพี่น้อง ผลไม้แก้เผ็ดคือเก่าพี่น้อง เปิดแก้เผ็ด มามาพี่น้องจ้า กินน้ำยาย ยายทิพย์พาแซ่บอีกแล้ว พี่น้องจ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ยายทิพย์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิกดติดตามก่อนสินั่นกันก็เบิ่งคลิปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อคันบ่สั่นบ่ยั่งเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปกันก่อนค่อยตามค่อยหยังก็ได้พี่น้องจ๋า รักเหมือนเดิมรักนานๆรักกันนานๆรักคือเก่าพี่น้อง อ้าน วาซาบิยี่ห้อนี้คือคักคือแน่แท้ หืนดีดียี่ห้อนี้มันจะมีบางยี่ห้อเด้พี่น้องหาบางอันก็เข้มจะรอเอาซอสเอาหยังใส่เข้มจะรอบ่หืนบ่หยังบ่ขึ้นจมูกบ่หยังเด้พี่น้องอันนี้ดีดียี่ห้อหยังบุ อ่านบ่เป็นภาษาอิหยังบุ แซ่บพี่น้อง มามามากินกับยาย มาเด้อเด้อพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคน กินเป็นหมู่กันพี่น้องมา ลูกชิ้นนายหนูแซ่บแซ่บ จักเดี๋ยวขางไหนยำกันแน่พี่น้องเอ้ยแขวยายกันนะ จักเดี๋ยวขางไหนยำพี่น้อง ยำแตงก็บ่ขาดได้เสมอเลย ปูอัดยี่ห้อนี้ก็แซ่บพี่น้อง มันมีหลายยี่ห้อแล้วแต่เราสิเลือกปูอัดพี่น้อง บางยี่ห้อก็บ่แซ่บ พี่น้อง อืม เงินขนาด ต้นหอมงามงามพี่น้อง มื้อนี้ก็ หนาวอยู่พี่น้องแต่ก็บ่หนาวหลายปานใด ขอนแก่นบ้านยายต่างจังหวัดหนาวบ่พี่น้อง ดีขึ้นไป บ้านยายก็ อุ่นจักหน่อยแล้ว บ่เย็นปานใดแต่ว่าก็ดังไฟผิงอยู่มื้อนี้ไปขายของพี่น้อง ดังไฟผิงคือเก่า ยายเป็นคนขี้หนาวเนาะ แต่ว่าก็บ่ปานใดมื้อนี้ บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง ขายของก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเงียบเงียบมื้อนี้เงียบอีหลีพี่น้องมีซีรีส์อยู่ โอ้ย เงินเนี่ย เงินแน่แต่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสวงว่าเลย บ่กล้าจิ้มหลาย <laughs> ย่างไปใส่คนก็จม เงียบบ่ยายทางหน้าก่อนวะถามยายย่างไปทางหลังตลาดจ้ะเป็นจั่งใดข้างหน้ายายเอ้ยว่าซั่นโอ้ยเงียบคือกันล่ะคือเก่าว่าบ่แม่มล่ะพี่น้องเอ้ยขายดีเป็นบางมื้อพี่น้องบางมื้อก็ขายหมดบางมื้อก็ขายหมดบางมื้อก็ขายบ่ดีบางมื้อก็ขายดีแล้วแต่มื้อพี่น้องเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะค้าขายพี่น้องมื้อดีมื้อบ่คนค้าคนขายก็ซื้อกันไปซื้อกันมาอยู่ล่ะพี่น้องเจ้าซื้อข่อยข่อยซื้อเจ้าอยู่ล่ะทั้งมวลน้องๆเขาก็แม่บ่กินนั่นปลาเผาติเพิ่นว่าไก่หมุนติเพิ่นว่าโอ้ยอย่าให้กินดูหลายดอกเดี๋ยวนี้เจ็บแข้วกินก็บ่ได้กินหยังก็ยำหยังก็บ่ได้ยายว่ายายเจ็บแข้ว <coughs> เขาก็ถามว่าแม่บ่กินตีปลาเผาเพิ่นว่ากินดูยาเหลือเบื่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวอุดหนุนกันอยู่ล่ะ <coughs> โทษพี่น้อง <coughs> หุ่นหลายลูกชิ้นนายนุแซ่บแขกไปไทยมาผ่านมาขอนแก่นมาอุดหนุน <coughs> เรานี่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย <coughs> โอ้ยบ่ไหวบ่ไหววาซาบิหืนหลายยำหมักแตงก็บ่ค่อยได้อะท่านเศร้าปานใดพี่น้องจิ้มหน่อยๆนึงก็หืนพี่น้องกินยากแซ่บก็กินยากพี่น้องจิ้มหลายบ่ได้ มาเด้อมาเด้อมากินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเลย ทุกผู้ทุกคน ยำผักก็บ่ขาดพี่น้อง ขายหยังก็ขายยากพี่น้องซุมื้อนี้ บ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้ เฮ็ดของบ่ทันได้แล้วคนมาถามซื้อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮ็ดแล้วก็โอ้ยนั่งหน้าแห้งอยู่ห่าลางมื้อก็เลย บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยค้าขายซุมื้อนี้ ลำบาก ข้าวของก็แพงพี่น้อง เครื่องเคียงอะไรซื้อมาเฮ็ดก็ แพง ขายก็ขึ้นราคาก็บ่ได้ขายแพงก็บ่ได้พี่น้อง ขายแพงก็ เหลือโตนผู้สิมาซื้อ เครื่องเคียงก็แพง ลงทุนก็ มื้อละหลายพี่น้องหาลางมื้อก็ขาดทุนหาลางมื้อก็ได้นิดหน่อยพี่น้องบ่คือสมัยตะกี้ ขายยากขายหยังก็ได้บ่ว่าเพิ่นว่าโตพากันจ่มมับแมบอยู่ผู้ใดก็ได้พี่น้อง องุ่นหวานหวานพี่น้องเอ้ย ซับยายก็รู้ทุกมือเลยพี่น้อง รู้ทุกมือซับ เจ้าว่าพ่อปันไดพี่น้องเนี่ย ไปบ่ฮอดไสอยู่พี่น้อง กันว่าบ่ให้บวกหนึ่งบวกสองก็ยังมีมาอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็มีมาในคลิป คลิปที่แล้วน่ะก็มีมาอยู่พี่น้องเอ้ยจังได๋จังไดน้องๆๆก็ได้ มันผู้เฮ็ดใหม่ๆนั่นน่ะเฮาก็บอกอยู่จำจำอยู่ยายก็บอกทุกมื้อทุกคลิปทุกคลิปอยู่ ว่าจะบวกหนึ่งบวกสองเด้อเว้าแนวใหม่ยายว่าก็ยังเว้าคือเก่าอยู่พี่น้องก็ยังมีมาอีกอยู่โอ้ยยายละเมื่อยใจพี่น้อง อยากจับไม้จับมืออยู่ใหม่ๆก็ได้ยายก็บ่ได้ใจจืดใจดำดอกน้องๆยายก็สนับสนุนน้องๆขึ้นมาใหม่ก็ได้อย่าว่าบวกหนึ่งบวกสองยายก็ยังบอกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมีมาอยู่พี่น้อง ยายก็ดูได้บ่ได้บัดนี้พี่น้อง สิปล่อยผ่านก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บอกว่าอย่าเว้าเว้าแนวใหม่พี่น้อง รุดเข้ามาหายายน่ะมันก็รุดไปหรือว่ากดออกก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยซุมื้อเอาโลดเข้าสี่ออกห้าเข้าห้าออกสี่เป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง ซุมื้อ บ่เข้าใจคือกันพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ มันก็งงอยู่ มันเป็นจั่งใดอะ เข้ามาแล้วก็กดออกบ่คือจั่งใดพี่น้อง สันนิษฐานซอยกันแน่พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดออกติพี่น้อง สักพักหนึ่งกดออกติ จะเฮ็ดท้อพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหน่พี่น้องเอ้ย จริงใจต่อกันพี่น้องจ๋า อาชีพเดียวกันผู้ใดก็มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันพี่น้องเข้ามาปั๊บก็ก็ต้องการกับจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนะพี่น้องเพื่อนๆก็เข้าใจอยู่ น้องเอ้ย อืม ทำทายหย่ำได้แล้วยายก็ได้เนาะ ทำทายหย่ำได้กรอบๆเลย แต่จริงๆแล้วเก็บแก้วจักหน่อยอยู่ อันน้องๆเพื่อนนั่น คอมเมนต์มาบอกว่า ยาย แปรงฟันเสร็จแล้ว ให้ยายเอ่ออมน้ำเกลือ อมน้ำเกลือนะยายว่าอย่างเงี้ยยายก็เฮ็ดอยู่พี่น้อง ยายเฮ็ดทุกมื้อยายเฮ็ดก่อนที่น้องๆเขาบอกน้อง เพื่อน YouTube นำกันนี่แหละจับมือจับไม้กันแล้วล่ะพี่น้อง เขาก็คอมเมนต์มาในสิ่งที่ดีๆเนาะพี่น้องเขาก็ทำตาม ก็สิแม่นอยู่ล่ะโบราณเพิ่นก็บอกว่าให้อมน้ำเกลือพี่น้องแปรงฟันให้สะอาดแล้วก็อมน้ำเกลือบ้วนน้ำเกลือพี่น้อง ก็ให้แน่อยู่พี่น้อง ก็ยายก็เฮ็ดตามน้องๆที่น้องๆบอกเด้อยายเฮ็ดตามแล้วพี่น้องจ๋า ที่น้องๆอ่ะ เพื่อนๆ YouTube นำกันเนี่ยที่บอกยายบอกให้ยายว่าอมน้ำเกลือเด้อยายว่าซั่น แปรงฟันสะอาดแล้วก็อมน้ำเกลือบ้วนปากอมน้ำเกลือว่าซั่น ยายก็เฮ็ดตามก็ดีขึ้นอยู่เกลือนี่มันรักษาเหงือกรักษาฟันอะไรพี่น้องแม่นอีหลีล่ะ เราบ่ต้องหาว่าเจ็บแล้วไปถอนโลดบ่แม่นเด้พี่น้องเราต้องรักษามันก่อน แต่ว่าคันผู้ใดเขาบ่ย้านเขาบ่อันนั้นเขาก็ไปถอนเลยเลยคันเป็นลักษณะคือยายนี่พี่น้องเขาไปถอนแล้ว อันนี้ยายบ่กล้ายายกลัว <laughs> ยายย้าน ย้านความเจ็บ ยายจะไปถอนอยู่เล่มนึงน่ะถอนไปแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย อัน เตาไฟสามเตาเอายายบ่อยู่ยายหนาวหนาวสะบั้นขึ้นเลยพี่น้อง ถอนแขวเล่มนึงเคยถอนมาแล้วก็เลยยายก็เลยย้าน แต่ผุนมากยายย้าน บ่กล้าถอนอีก เจ็บก็ทนเอา แซ่บพี่น้อง อิ่มพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้าอิ่ม มาพ้อกันก็มีแต่กินกับกินให้กันเบิ่งเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะพี่น้องเฮาก็มาสายกินเนาะก็ต้องกินให้พี่ให้น้องเบิ่งให้เพื่อนๆเบิ่งเฮาก็ต้องกินเฮาสิไปสายอื่นบ่ได้เด้พี่น้องเฮามาสายกินบ่พี่น้อง ไปสายอื่นมันก็กะไรอยู่บ่พี่น้องเฮาต้องกิน กิน <laughs> พี่น้องจ๋ายายก็อิ่มแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ